เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์วางแผนนำเงินไปเก็บไปลงทุนกับอะไรบางอย่างเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นซึ่งจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงทั้งตัวคุณเองและสังคมรอบข้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างทำงานหนักเลยไม่มีเวลาให้กันและกันส่วนคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนกับความรักครั้งนี้จนมากเกินไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้มีแต่รายได้ทางตรงเข้ามาส่วนรายได้ทางอื่นยังไม่ปรากฏเรื่องของการงานขอให้อดทนอีกหน่อยแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มเมื่อเทียบกับความสำเร็จที่ได้รับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังทำหน้าที่ตนเองได้ดีส่วนคนโสดความรักยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายแต่ไม่ถึงกับต้องติดขัดแต่อย่างใดเรื่องของการงานมีเกณฑ์วางแผนการทำงานมีโปรเจกต์ทำอาชีพเสริมหรือการเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าความรักจะไม่หวานเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ยังจับมือกันไม่ปล่อยส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินไม่มีปัญหาในเรื่องของรายได้แต่จะมีปัญหาเรื่องรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายทุกวันเรื่องของการงานแม้ว่าคนอื่นจะเห็นว่าคุณยิ้มแต่ในใจนั้นหนักหน่วงมากมีปัญหาหนักอกหนักใจช่วงนี้ต้องอดทนและค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าจะมีคนเข้ามาใกล้ชิดแต่ถ้าคุณไม่เล่นด้วยก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนต่างถิ่นต่างภาษาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้ดวงดีเพราะยิ่งขยันก็ยิ่งทำเงินได้มากเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณราบรื่นมากกว่าที่ผ่านมาแต่ก็อย่าประมาทเพราะปัญหาก็เหมือนระเบิดที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างเข้าใจกันดีและเป็นผู้ใหญ่กันทั้งคู่ส่วนคนโสดหากเจอคนที่ถูกใจก็อย่ารอช้าระวังคนอื่นจะเข้าไปคว้าเสียก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ควรเน้นการออมมากกว่าการลงทุนเพราะจะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายมากแบบชนิดที่ไม่จ่ายไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้นเรื่องของการงานบางทีก็เบื่อกับการทำงานแบบเดิมๆหรือเจอปัญหาแบบเดิมๆที่ทำให้ใจของคุณคิดแต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มัวแต่ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้จนทำให้ไม่มีเวลาให้กับคนรัก ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป เพราะยังไม่พบคนที่คุณต้องการคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน
สำหรับ
ช่วงนี้การเงินของคุณจะดูเงียบๆไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ หากหวังลาภก้อนใหญ่ก็ต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานมีเกณฑ์มีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ คุณจะต้องมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะเบื่อกันบ้าง แต่ก็ไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสด หากเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเอง ก็มีเกณฑ์ได้พบรักที่คุณตามหามานาน ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ